เธอคนนี้คือเบอร์หนึ่งสร้างมูลค่าสื่อในเทศกาลหนังเมืองคานส์ เน็ตเบสควิดเปิดเผยถึงคนดัง สิบ อันดับ ที่ถูก mention ถึงมากที่สุดในงานเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติเมืองคานส์ได้แก่ หนึ่ง เจนนี่แบล็คพิงค์ สอง โรเซ่แบล็คพิงค์ สาม อาเอสปา สี่ ยอนจินสเตรคิส ห้า แบล็คพิงค์ หก ฮันเดเออร์เชลนักแสดงชาวตุรกี เจ็ด หนิงหนิงอาเอสปา แปด คริสตันจอง เก้า จอห์นนี่เดป สิบ คาริน่าอาเอสปา ทั้งนี้ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดี เปิดเผยว่าเทศกาลหนังเมืองคานส์ที่ผ่านมานั้น สร้างมูลค่าทางสื่อมากถึง หนึ่งจุดสาม พันล้านดอลลาร์หรือราว สี่สิบสี่จุดเก้า หมื่นล้านบาท โดยผู้ที่สร้างมูลค่าทางสื่อให้กับเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติเมืองคานส์ได้อย่างโดดเด่นไม่พ้นสาว เจนนี่วงแบล็คพิงค์ที่ไปร่วมงานดังกล่าวในฐานะที่ได้ร่วมแสดงในซีรีส์ The Idol ของ The Weeknd ซึ่งเป็นผลงานการแสดงครั้งแรกของเธอ ซึ่งเจนนี่ได้ร่วมเดินพรมแดงร่วมรับชมซีรีส์ดังกล่าว โดยมีรายงานว่าเจนนี่เพียงคนเดียวได้สร้างมูลค่าทางสื่อได้ทั้งหมด หนึ่งจุดเก้า ล้านดอลลาร์หรือราว หกสิบหก ล้านบาทนับเป็นคนดังที่สร้างมูลค่าทางสื่อสูงสุดเป็นอันดับที่หนึ่งของงาน เจนนี่ผู้เป็น brand ambassador ของชาแนลมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ได้ปรากฏตัวในชุดของแบรนด์ และได้รับความสนใจจากสื่อต่างตะโกนเรียกเจนนี่โดยภาพที่เธอโพสต์ผ่านอินสตาแกรมมีคนกดไลค์มากถึง ห้า ล้านไลค์ทุกรูป ซึ่งชาแนลสามารถสร้างมูลค่าทางสื่อได้ทั้งหมด ยี่สิบหกจุดสอง ล้านดอลลาร์หรือราว เก้าร้อยห้า ล้านบาท นอกจากชาแนลแล้วแบรนด์อื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นปราด้า กุชชี่ เซนต์ลอเรนท์ ทิฟฟานี่แอนด์คอมพานี หลุยส์วิตตอง และเซลีนต่างก็เลือก brand ambassador เป็นไอดอลเคป๊อป หรือนักแสดงสัญชาติเกาหลีใต้มาร่วมเดินในงานดังกล่าว ซึ่งก็ได้รับความสนใจจากโซเชียลมีเดียจำนวนมาก ติดตามข่าวสารความบันเทิงเพิ่มเติม ฝากแฟนๆ ให้กำลังใจแอดมินและกดติดตาม Sbb Daily ขอบคุณมากสำหรับการรับชม